โอกาสที่ได้แสดงผลงานที่แกลเลอรี่มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ เจอกับ Big Surprise เพราะว่าเฟิร์นได้มีโอกาสนำผลงานไปจัดแสดงบน Art Gallery ครั้งแรกแล้วค่ะ งานนี้นะคะอยู่ภายใต้คอนเซปต์มามูมาดูอาร์ตนั่นเอง และเราเชื่อว่าพอพูดถึงสายมูปุ๊บ แต่ละคนให้ความหมายกับคำว่าสายมูที่แตกต่างกันแน่นอน และวันนี้นะคะเฟิร์นก็จะให้ทุกคนมาดูไอเดียที่เฟิร์นคิดแล้วก็ร่างออกมา รวมไปถึงการถ่ายทอดออกมา ตีความคำว่ามูแบบไหนนะคะ ซึ่งพอพูดถึงความเชื่อปุ๊บ เราได้ตีความหมายคำว่าความเชื่อออกมา เป็นความเชื่อบวกกับความหวังของมนุษย์นะคะ เพราะว่าเวลาเราเชื่ออะไรเนี่ย เรามักจะมีความหวังปรารถนาอยากจะได้สิ่งนั้น อยากจะให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับสิ่งนี้ ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเป็นความหวังของมนุษย์ทั้งหมดที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตัวเองต้องการนะคะ สำหรับ 5 ภาพนี้นะคะ เราก็เล่าดำเนินเรื่องผ่านผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมอร์แมร์ เมอร์แมร์เนี่ยเป็นผู้หญิงผมยาว เหมือนตัวแทนของมนุษย์หนึ่งคนนะคะ ซึ่งเราจะวาดเป็นเมอร์แมร์ตัวใหญ่ แล้วก็มีเมอร์แมร์ตัวเล็ก ที่อยู่ใน ลูกแก้วแห่งความหวังของเขานั่นเอง ใช้เวลาในการคิดแล้วก็วาดออกมาทั้งหมด 3 วัน เพราะว่าเราเพิ่งเห็นการประกาศรับสมัครนะคะ 3 วันสุดท้าย ก็เลยมองว่ามีระยะเวลาในการคิดแล้วก็วาดออกมา 3 วันเนี่ย มันเป็นไอเดียที่เพียวมากๆ แล้วก็เป็นลายเส้นที่เพียวจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นดราฟแรกคิดอะไรออกมาแล้วก็ร่างออกมาก่อนนะคะ จากนั้นเริ่มตกผลึกออกมาให้เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าจะเป็นภาพ ประมาณไหนยังไง สำหรับ 3 ภาพนี้นะคะ ก็จะอยู่ในลูกแก้วแห่งความหวังนะคะ ก็จะมีความแบบว่าฟุ้งๆนวลสีขาวทอง ขาวครีม เหมือนอยู่ ในโลกแห่งความหวัง ก็อยากจะให้สีมัน เป็นโทนที่เบาๆสบายๆ เหมือนกับว่าพอดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเบาดีนะ ให้ความรู้สึกอะไรบางอย่างนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่เราแบบว่าทำแล้วเราก็อัปเดตให้ตัวเองดูนั่นเอง เพื่อให้เห็นความคืบหน้านะคะ ว่าไปถึงไหนถึงไหนแล้ว ความเชื่อและก็ความหวังของมนุษย์ ซึ่งเราได้ดำเนินการเล่าในคอลเลกชันนี้ เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างภาพหนึ่งไปยังอีกภาพหนึ่ง โดยที่เราตั้งใจอยากจะให้ ทั้ง 5 ภาพนี้ได้ส่งพลังไปให้กับทุกคนเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึง ตัวเองหรือว่าตัวตนของเขาเอง อันนี้เขาคือคนเดียวกันนะคะ ก็คือเป็น mermaid ตัวใหญ่ที่มีสติสัมปชัญญะแล้ว เฝ้ามอง mermaid ตัวเล็กก็คือเหมือนได้เห็นตัวเองเนี่ย หรือว่าเห็นโชคชะตาของตัวเองเนี่ย ในลูกแก้วแห่งความหวังของเธอนะคะ เข้าไปอยู่ในบรรยากาศของลูกแก้วแห่งความหวังนั้นจริงๆเลย ภาพที่2เนี่ยก็คือทางเลือกของเส้นทาง เพราะว่าในจุดที่เมอร์แมตัวเล็กได้ยืนอยู่เนี่ย ณ เวลานี้ตอนนี้ในชีวิตของเขานะคะ ก็คือจุดนี้เลยยืนอยู่บนโลกของตัวเขาเอง แล้วก็จะมีเส้นทางเนี่ยหลายเส้นทางให้เขาเลือกจะไปเลย ไม่ว่าเขาจะเลือกไปทางไหนเนี่ย คือเหมือนทุกเส้นทางเนี่ยมันถูกดำเนินไปพร้อมๆกันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า ตัวเขานะตอนที่เขาได้ยืนอยู่จุดตรงเนี้ย เขาเลือกที่จะเดินไปเส้นทางไหน ภาพนี้มันเหมือนเป็นภาพที่บ่งบอกถึง ห้วงเวลาปัจจุบันนะคะ หรือว่าณขณะตอนนี้นั่นเอง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ เราก็ยังสามารถ ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อีกนะคะ พอเขาได้เดินทางไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มเห็นประตูแห่งความหวังของตัวเขาเองนะคะ เป็นเหมือนตัวแทนของตาที่3นั่นเอง แล้วก็เป็นรูปประตูที่กำลังเปิดอยู่ รอคอยให้เราได้ก้าวออกไปสู่โลกแห่งความเป็นไปได้นะคะ ภาพนี้เราก็เลยถ่ายทอดออกมาว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความเป็นไปได้หรือว่าประตูแห่งความเป็นไปได้อ่ะ มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้เลือกมาแล้วเนี่ย และเรา เปิดตาเปิดใจลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองเนี่ย คุณก็จะมองเห็นความเป็นไปได้บนโลกนี้นะคะ และมาถึงภาพสุดท้ายต่อเนื่องมาจากภาพที่ 4 อีก ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมที่ว่าเป็นสีเข้มๆ เหมือนพอก้าวเข้าไปแล้วอะเหมือนทุกคนก็จะหลุดเข้าไป ในโลกแห่งความเป็นไปได้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีสิ่งสวยงามที่บังเกิดขึ้นมาในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งเมอร์แมนในภาพนี้ก็คือ เป็นการแบบได้ปลดปล่อยชีวิตให้ล่องลอยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งใน 5 ภาพนี้คอนเซปต์หลักๆเลยที่ เราตั้งใจถ่ายทอดออกมาก็คืออยากจะให้ทุกคน ได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะคุณอะเลือกที่จะ เชื่ออะไรก็ได้ และคุณก็เลือกเส้นทางของคุณได้เอง และคุณก็ยังสามารถ ลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ตัวเองไปถึงจุดที่ เราจะแฮปปี้ในแบบของเราได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ภาพที่เราได้ให้ทุกคนไปดู ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะไปรับภาพที่เราได้พิมพ์ออกมาจากร้านนะคะ เราก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าภาพหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก็รอมาลุ้นพร้อมๆกับทุกคนเหมือนกันว่า ภาพวาดออกมาเนี่ยพอไปอยู่บนแคนวาสเนี่ย มันจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็ถึงยูเนียนแล้ว เดี๋ยวเรามา ดูภาพกันก่อนเพราะว่าตั้งแต่ได้ภาพมา เรายังไม่ได้เห็นเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูกันทีละคน น้องไปแล้ว ตอนนี้ส่งผลงานเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าผลงานของเราจะถูกจัดแสดงณตรงจุดไหนนะทุกคน เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน ตื่นเต้นมาก และสำหรับงานนี้นะคะ ถูกจัดอยู่ที่ Union Mall หรือว่า Fine Art Gallery นะคะ อยู่ที่ชั้น 4 คุณไหมเอ่ย <laughs> จัดตรงนี้นั่นเอง แล้วก็จัดยาวๆถึง 4 เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมไปจนถึง 25 มิถุนายนของปีนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างๆ ก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแวะมาแล้วอย่าลืมถ่ายรูปหรือว่าแชร์ในสตอรี่แท็กมาหา Ferna Creator ได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยว EP ถัดไปนะคะ มาดูกันเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานในวันที่ 25 ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ